สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาละจักรครับ วันนี้ผู้ขาตื่นแต่เช้าครับพี่น้อง นะครับผมออกมาหน้าครับ นะครับก่อนที่ไป เขาเว้นเขาย่ามนะครับ พาพี่น้องมาเลาะ เบิงสวนครับผม ชมหัวชมสวนในมื้อเช้านะครับ มาเกียหมูครับพี่น้อง มาตัดหญ้าให้งัวนะครับผม ก่อนที่ ไปเขาเว้นเขาย่ามครับภารกิจอยู่หน้าคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง นะครับอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องครับ เลาะหัวเลาะสวนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อครับ ตอนนี้พี่น้องเลาะเบิงสวนหญ้านะครับต้นบักทันนะครับที่ปลูกไว้กำลังงาม ต้นบักฮุงนะครับต้นบักฮุงติงนะครับ <laughs> ก่อนสิเข้าเวรเข้ายามนะพี่น้องเอ้ยนะครับภารกิจแต่เช้าก่อนนะครับผม แล้วทางเวียกหน้าซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังมาทำงานอยู่โรงพักนะครับผม พาพี่น้องเลาะเบิงสวนต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยต้น ไม้ไผ่นะครับผมปลูกไว้กำลังงามนะครับผม ต้นกล้วยกำลังออก ออกหมากออกหวีครับพี่น้อง ออกหนอดกนะครับ <laughs> ออกหนอ นะครับแตกหนอแล้วล่ะ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าครับผม กำลังเป็นหวีครับ นะฮะ ต้นบักม่วงครับพี่น้องครับ โอ้ต้นไม้หลายได้ครับผมปลูกไว้บริเวณคอกหมูเนาะพี่น้องนะครับ เกิดความร่มรื่นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถเอาใบมันนะเอาใบกล้วยนะครับ เอามาให้หมูเป็นยาป้องกันทายได้นะครับพี่น้อง ต้นมันป่านะครับ อ่าถ้าเป็นใหญ่ขึ้นมากก็หอมแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ผู้ขาหมวดวุฒินะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับผม กะฝากกดติดตามให้แน่ <laughs> นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสิกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองทุกหลังคาเฮือนครับ มาเอาหญ้าให้งัวครับ <laughs> เอาหญ้าให้งัวแล้วก็ตัดหญ้ามาให้งัว ตัดหญ้าไว้เนาะพี่น้องนะครับ ภารกิจก่อนที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางโรงพักนะครับผม แล้วเวียกทางหน้าก็เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <laughs> นี่ครับเป็นภารกิจ นะฮะเป็นภารกิจประจำนะครับผมก่อนที่ไป เขาเว้นเขาย่ามนะครับ เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดให้มีความสุขเนาะพี่น้องนะครับผม มาตัดหญ้าให้งัวครับพี่น้อง นะครับเตรียมหญ้าไว้นะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ อากาศ ดีมากๆเลยครับพี่น้อง <laughs> อยู่ทงอยู่ทานะครับผม มาเกียหมูครับ นะครับแล้วทางงัวแล้วก็มาหาหมูนะครับผม เกียหมูเรียบร้อยนะครับ เบิ่งทุกคอก <laughs> นะฮะ กำลังนอนเรียงกันอยู่ <laughs> นะครับ หมูซุมนี้ได้สามเดือนกว่าๆแล้วครับผม อันนี้หมูน้อยครับเพิ่งเอาลงใหม่นะครับ มาเกียหมูเกียหมาแต่เช้าครับพี่น้อง แล้วงัว แล้วหมูแล้วหมาแล้วทางทงทางทาแล้วก็ เข้าบ้านนะครับผมอาบน้ำแต่งตัว <laughs> นะครับ ไปทำงานนะครับ ใส่เวลาจากการเดินทางจาก บ้านไปโรงพักก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดนาทีครับพี่น้องครับเจ็ดนาที นะครับระยะทางบ่ไกลปานใดนะครับ มื้อนี้ก็ได้ ห่อข้าวคือเก่าแล้วครับผม คุณนายเพิ่นลาบหมูให้นะ <laughs> นะครับ ไปทำงานก็อย่าลืมนะครับผ้าแมสกับเจลล้างมือนะครับผมเตรียม นะฮะ เพื่อป้องกันเซฟเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันตนเองและผู้อื่นนะท่านครับผม ใช้เวลาเดินทางเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับผมจากบ้านไปฮอดโรงพักนะครับ อ่าฮอดที่ทำงานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ